หัน
คนไทย 95 จุด
เก้า เก้าเก้า 96 95 97 ตอนนั้น
เออ
เรื่องดูโทรศัพท์
99
ตายขีดไปได้เบิ่ง มันหลาย
นี่แห้งชัดกว่าตัวนี้ชัดกว่ากล้องหน้าอีก
ก็มันหลายแต่มาใส่
มอใส่บ่บอกเรามอใส่
เอ้ยมาเทศกาลที่รถมันหลายเนี่ยปกติมันบ่หลายซ้ำนี่นะ
เออ ฮัลโหล ยาย
ไปได้เว้ย ไปได้
เป็นอะไร
ยืนยืน
หืม
ปกติมันได้หลายซ้ำนี้รถ เนาะแม่นบ่
ไปว่าเว้ย
แม่น
ปกติบ่ได้หลายซ้ำนี่ได้รถ
เออเบานี่นะลูกเอ้ย บ่ลมเบา เอา เดี๋ยวไปหุ่นมีอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไปดูไป นี่แหละที่ทางไปทางเบือกมันจะบุติกบุติก
เบิดแล้วดีแต่ตลาด
พอสมองเราเหลียวสายเขาไปในเมืองเลยโพสเขาเสียดีบ่ได้นั่นเลย
บ้านฉันติดแม่น้ำ หนาวมากค่ะ
ว่าเขาไปได้นี่มันแห้งความแห้งซับซ้อนแห้งเรื่องบ่ เบิดรถเอาบัด เอามาครับ ถามเลยแม่
ขี้เราอยู่แถวนี้แหละขี้เรา
อยู่ในเมืองพูน มีลาเบอร์โทรเรากูมีอยู่
เราเกี่ยวกับพวกเขา ศาสตร์เราหลานเราทางเขาเชียร์จังหวัดเราเขาเขียน
ไปใส่แต่ประเดี๋ยว
ไปเลยไป
ซ้ายขวา
ใส่ว่า
หัว เฮ้ยใส่ใส่
เฮ้ย
วัดกับมือกันคือ
เออทั้งควรกำปะคือ
โอ
มันหน่อยคือ
้
ทั้งสายใส่ ถามไปเด่นเบือกนะ
อย่างนั้น นะ ยายเกิดดีนะ ยาย อ๋อคน
มันบอกว่าจะออกมันขับ
เอ้ากูไปเล่นเมื่อไรกูออกมึงพวกมึงปวด
คันไหนจะไปก่อนเยอะ
มึงกู เฮ้ยให้แรงนะ
เออไปตั้งกันไปละ
ไปไปตามไปตามไป
นี่เขาจอดอยู่
ตัวรถคันไหนก็สิเสียบมาเนาะ
เออคอยตอบ
นี่นี่นี่นะนี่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 
ไป ตอบไป
ไปเสียไป
เวลาเขาเบรกก็กูเบรกให้
โอเคแล้ว เลยไงเลยไปเลย
เอ้ย
เดี๋ยวเลย
เสียวเว้ย
เออ
โอ้ยคือรถมันหลายแต่มื้อนี้
เขารถในเมืองนั่นแหละ
เดสโอเปนเซเว่น
มันมีงานเขานี่เด้งานเขาองติ
ใช่ไหมเซเว่นลาวนะ
โย่ตำรวจก็หลายงาน
มันมีอยู่อันนั้นบ่แม่นบ่
เซเว่นลาวฮะ
มันมีอัน
มัน
อยู่
อยู่อันนั้น
มีงาน
หลานไหน
บ่แม่นบ่
ลงมาก็มีลานเขาอีก
อยู่ใส่
แขวงจำปาสักเอ้ยอยู่อันเวียงอันอยู่
มีลาน
แข้ง
เวียงจันทน์
ลงมาแต่ก็ยังมาทางนี้
อยู่ปากเซ่นี่แหละ
ปักเซ่นี่
ที่
เซ่มีอยู่
สาขาหนึ่ง
ใส่
มันมีสาขาหนึ่ง
เอารวมเก็บของ
มัน
แต่มัน
ก็ได้
บ่แม่นปั๊มน้ำมันบ่
อีหยัง
รถหลาย
เซเว่น
เซเว่นเซเว่นแต่มันอยู่
มัน
มีอยู่
ไสบ่จ๊ะ
เทศกาลเนาะ
เห็นเขาโพสต์อยู่ว่า
มันมีงานบ่
วันนั้นอยู่เซเว่น
มันเขาตัก
เออเออเบอร์ข้างหลัง
มันมักพี่บอยอะค่ะ
แม่
โอ้หมอ
พี่บอย
ไปไปตรงนั้นก็ได้
พี่บอยดอกอหย่างอหย่าง ฮะ
โย
ไป
รถในเป็น
เสือ
อีโคขาว
หรือกูมี 12 ล้านมึงเลือกเอาคันไหนมึงเด้งไปเลย
<laughs> ว่าหลักตัวท็อปมันเถอะ
เบิดพอดีเงินกู
ดีเดือไปหาตังค์เติมน้ำมัน
กูว่าจะไปกินต้นเถา รถคันเดียวเบิดเลย กูมีลูกให้เบิ่งได้สู
มันไปคนละ
บินไหมบินไหม
มาบินเนาะ
ไปมองได้บ่เนี่ย
มาบินเนาะ
โอ้หมอ
เออ
นี่นี่ขี่เราอยู่แล้วนี่แหละ
ลงไปน้ำมือรถกระบะคัน
เนี่ยมันมีทางเลี้ยวเลยนี่
อืม
วง
วงเวียน
ลงไหน
เขา
วงเวียนวงเวียน
ไม่ว่าเขาว่ามาถึงแล้ว
โอ้ยทางบ้านเด็กก็บ่จักหยัง
ใช่แล้วไปเลย
บริษัทบางเซ่เนี่ย
บ่มีบาฮัดนี่ขอยานบ่ได้มาหรอกบูขาอัน
ไปเลยรถ
ขอยานงูขี่ดีนี่บ่มีบาฮัดนี่
ออกทางนี้ก็ได้ออกซอยนี่ก็ได้มันนี่มันไปตามครัวไปทางใหม่ดีกว่าของสะพานเขาจะ
ขอยานมาบ่มีบาฮัดขอยาน บ่หูทางไปเอ้ยขอยานงูอยู่ปากเสอีกแล้วข่อย
เอาเส้นเอาเส้นแคบทาได้บ่แล้วว่า
ได้
มันจะง่ายไปสอดหัวเลย
เออนี่แรกเส้นแคมทาแล้วนี่
บ้าน
แคบทาวะเนี่ย
เออ
เอา
ของสะพานเขาเดียวสะพานใหม่เขาเดียว
พี่เลยนะพี่ไงแต่พี่เลย มาพี่ไงแต่
น่าเบื่อเนาะ
นี่กี่เรา
เข้ามาเห็นรถมาใหญ่มาแต่ใจกันยังแค่
กี่เรา พอเห็นใน TikTok มันถ่ายแถวนี่แหละ
ของ
TikTok ใน TikTok แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนน่ะทางนี่บ่แม่นแนวนี้เด้ เส้นนี้เนี่ย
เยี่ยมเดี๋ยวประมาณ ว่าเดี๋ยวว่า
เนี่ย เอาผม เอาผมโอ้ไม่เป็นไรเอาผมเลย
มันออกกอง TikTok เนี่ย
ทางขึ้นแขก ผิดทางเหรอวะ
ด้านบ่
บ่มี
เขาทำงานเขามีงาน
ไปบ่ได้ไปทางใดบัดเนี่ย
แต่ก่อนมันติดไฟแดง
หมอทางหน้าครับปิด
พี่จะไหนก็ไปอยู่นี่
บอ นี่เข้าไปซอย
เฮ้
ไปได้
ไปได้อยู่
รถติดไฟแดงอะดิ36
คุณได้เคยเห็นยังไง
เขาตั้งงานในหน้าบ้านไปหลังอยู่
เอาสีดำ
สิรวยนะ
รถมันมีแต่รถตู้
เออ
มีแต่รถดู
งานแต่งคุณวะนี่งานแต่งดี
หางานแต่งไปเลย
งานบุญ บางทีผูกกองบุญ
เกี๊ยวเกี๊ยวโตจีนว่าในแจ็คโตมีกับเขาอยู่บ่ดันงานบุญ
งานบุญ
มาจอดเดี๋ยวเขาก็ลงไปยัง
ลองหนึ่ง
แขกบ่ได้รับเชิญ
แรงลงเว้ย
ไปแล้วก็นั่งในตู้มาคนมาคนมาสั่งมากิน
เอาแต่ ต้องเก่านอกรถก็ได้อยู่แล้วก็มาจะเป็น
คนมี มันบ่งบอกว่าคนมีเงิน
คนมีเงินแต่
มีแต่เด็กเก่ามันเงินบ่มีเฮ็ดจังได๋
ได้เอาผาด
มึงรู้ก็ซื้อไปว่าไหลได้แม่เอ้ย
เอาผาด
ซื้อแต่ป้ายมาติดแต่แล้วเงินในกระเป๋าบ่มี
คุยซื้อแต่
ป้ายมันแพงมันซื้อหน่อย
ซื้อป้ายมาก่อน
เบิ่งว่ะเบิ่งว่ะเบิ่งว่ะ จะเหลือใจเนาะ
กูจะซื้อแต่ป่ายซื้อนะกูบ่ซื้อรถซื้อแต่ป่ายมาซื้อเอาใส่กระเป๋าซื้อเอา
เนาะบ่ย่านเนาะ
ใส่กระเป๋าซื้อเอา
ยิ่งว่าไอ้ฮัทจะกระซื้อพวกมาไล่ก็ที่หรอก
มันบ่ยาก
มันบ่ได้แบ่งขายเกิน
พี่นาจะ
ปัญหาไปมันก็
ไปแล้วนะ
พี่นาจะกระซื้อคัดนะเออรอมันมันว่า
ดีที่ไหนในคนมันดีเอง โอ้โหว่ามันแกงกัน ดีดแล้วดีดแล้ว
ยิ้วหนักเลย
อยู่คือกันเอาน้ำออกจากรถบ่ล่ะ
ก็ได้ซื้อไว้ไม่กินนะโอ้
บ่ได้เอาน้ำขึ้นรถ
นี่คือกันอะไร
อยู่กันมาดู
เวลาห้าบอกว่ากอกน้ำกอกน้ำ
จอดซื้อนะ
อันก็ขายหนัง ในมือข้างหน้า
ไหนก็ว่า
โบโลกแล้ว
บ่ลงแล้วสั่งเขามาให้แหละ
สั่งเขา นี่ดิโอ้หา
เอาได้บ่มีเงิน
จะไปได้ไปจอดเบื้องหน้ากูหานี่บืดตกหา วิทย์เห็นวิทย์นี่ก่อนเห็นวิทย์ทางอย่างนี้ก่อน รถลายปวด โอ้โหธนาคาร
มันแนมนำ
มีเต็นท์ ทอด
อ่อน
ทอด เอาป๊อป
ไปไหนตรงไปเรื่อยๆเนาะ
เอาป๊อปเนี่ย
มึงบอกเบาหน่อยมันเฮ็ดมันได้กี่ดอกกี่เด็กนะ
ตรงไปอย่างเดียวเลย ตามกลัวหรือเปล่า
ถามมาเลย
ถามแล้ว
ตามเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นสิบสาว
เอากู
กี่ดอกวะนะ
เอาแม่ ตาลัง โยโยโอ้โอ้เต้นได้ไหม เอาเต้นแล้ว ก็จะเหนื่อยเลยกว่าเนาะหลายสิบคน
สนามบิน
รถ
แต่จังไหนเนี่ยมันมีวงเวียนอยู่ไหม
เออเลยพวกเปลี่ยนไปน้ำเขา
นะ
อะไรไปน้ำรถขับสีดำวีโก้
ไปได้ไหนหมด
เออไปน้ำเขาฮะ เออ ไปเลย วงเวียนไปตามลูกซ้อนจีนบอกนะไปเลย
ไปกับเบิ่งรถทางน้ำมันนะมัน
ปล่อย
ไปอย่างเดียวเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ที่ว่าไปเลยไปเลยก็ไปเลย
ก็บ่เบิ่งรถอ่ะนะ
จั่วจอดเลย
เป็นตำรวจที่ไทยตัวบ้าง เป็นหน้าได้มา ต้องได้ทุกอย่างนะ
ตัวไหนใหญ่เนี่ย
เอาของเงินเข้า
วิทย์มันหอนบ่วิทย์
โอ้โหเบาๆไป เบาๆดัง
วินวินยุ่นวิน วินวินยุ่นสนามบินยุ่น เห็นบอกโอ้ยยุ่นบางใหญ่
สนามบินนะวายุ สนามบินมันก็ต้องเครื่องบินดิ เดินกับว่าเดินย่นคืออยู่
นี่แม่น้ำค่ายน้ำทั้งนานี่
ปิดรั้วไว้
น้ำค่ายน้ำอ่ะ
สิเลยแล้วนี่
สิเลยเหรอ
นี่แหละลงมาซื้อนี่
เราจอ
นี่เด้นี่เด้ข้างหน้าก็มีนี่เด้
เออ
เดินนะพี่อ้าย
ลง
ไอ้หน้าสนามเขาลง
บอกคือเขาสิ